สองก็ซ้อนแล้วแกเนาะ ไหนเออเกียดตั้งเหนือลงมาเพราะว่าไอ้กูลายนี่นะ ล้ำตึกแก
ไอ้เอากวางว่าเสียเอากวางว่าป่วยมีฮอลาก็
<laughs>
ก็ไหมฮะ เอากวางไอ้เนี่ยให้ด้วยบ้างก็ฮอลา มาเลยมาเลย เนี่ยเนี่ยมันนะ
อาโหล
เวิร์นี่ เวิร์นี่
เรียบร้อย เรียบร้อย
อ่าเห็น
ปลา ตึกนี้นี่ตั้งเหนือ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความ
โอ้จังหวะนี้นะครับโอ้ดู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 นะครับโอ้โหดู ไอ้หมูไหน โอ้ดูนะครับ ผม นะครับโอ้โหดูดูดูมันแทงมือนะครับผมโอ้โห โอ้ดูนะครับมันมันมาอยู่นี่นะครับทุกคน อันไอ้ใหญ่ๆที่ปวงมาเยอะ
Okay.
ไอ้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 สีสีตัวตียาน่ะ ลงไตกายสุมตัวไตไว้
อ๋อดู โอ้ ตอนนี้ก็ไอ้ จะมาต่ำขาทึกกว่านี้
ไอ้ไอ้ มาได้
เอา ดวงเตยจริงไง
โอ้มันออกมาที่นี่อ่ะมันออกที่นี่ก็มาตั้งเดียนน้ำตัวนี้อ่ะ
โอ้ยไอ้
เอาเอาทางเอาทางฝานี่ มันใส่ออกทางไหน
โอ้มีมันจังสุก
ไอ้โย
โอ้มันจังสุกอ่ะ
อ่ะมวยไง
ก็ดูอาเหยียบนี่ มันกันมันกัน
เอาไว้นี่เอาไว้เอาไว้ทีเนี้ยเขียนนู้น
เรียบร้อยโอ้ไม่ อ๋อฝานี่ ปุ๊บฝึกไปเนี่ยวะ นู่ไอ้ยีมันเอาตีนได้นี่อยู่นี่นี่ เอาแบบไข่แบบเปลี่ยนนะนะเฮ้ย
ตัวมันก็
เอามาเออ
อ่ะประเด็นตัวเต็มใบอ่ะ
มีมีในอัน มีในถุงมัน อันไหนบงแท้
บอกอะไรตัวนี้ทั้งเต้ตัวนี้เทียบแทงเอาตัวนั้นทิ้งให้ก็
ขาดจะไหม
อากาศเมียงมาอันนี้จะมาถ่ายจับเต้เนี่ย
เอาละครับถึงเวลาแล้วครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง หากินกันนะครับตอนนี้เฮ้ยกำลังทำกับข้าวนะครับผม อันนี้น่าจะก้อยนะครับผมก้อยปลาดิบนะครับโอ้โหสดปลาดิบนะครับโอ้โหสด
เอาเดี๋ยวพามา
ไปได้
อันนี้ เขาเรียกว่า
อันนี้ผักกุดแอปนะครับ
ผักกุดแอปนะครับผม อันนี้ก็ คือ ก้อยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ก็ ตอนนี้ก็เรากำลังดามปลานะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับผมดูดู
ใกล้แล้วครับ
ใกล้จะได้ นี่ก็จะเป็นที่ใส่มันนะครับผมถ้ามันสุกแล้วก็เราก็ใส่นี่นะครับ ตอนนี้ก็รอกันนะครับผม